สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ ขบวน สองหกสอง ครับ หัวหินกรุงเทพจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นดีเซลรางนะครับ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสำรองท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถจากทิศทางชลาที่หนึ่งครับรถ ติดตารางธรรมดาขบวนที่สองหกสองนะครับต้นทางหัวหินจุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ที่สองหกสองนะครับออกจากที่บ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งไปสถานี ชุมทางหนองปลาดุกของบางตาลโพงบ้าเดือไปรบราชวังสนามจากสถานีนครปฐมไม่สถานีรับต่อไปครับ